สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อนะครับ เราก็มีพระหลากหลายมาให้กับท่านผู้ชมและผู้ ที่ชอบอนุรักษ์พระแล้วก็สะสมพระนะครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ชื่นชอบพระ นะครับ ของประเทศไทยเราเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นนะฮะพระที่ดังที่สุด แล้วก็ มีทั้งพระกุและพระเกจิ ชื่อเสียงดังนะครับ ของเอ่อ เป็นพุทธคุณจากพระเกจิต่างๆนะครับแล้วก็พระกรุ หลายๆภาคนะครับมีทุกภาค ก็มีทั้งเนื้อชินและเนื้อดินครับเดี๋ยววันนี้ก็มาชมกันว่า เอ่อจะเอาพระอะไรมาให้ท่านท่านชมกันนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมเลยครับ
ครับผม ได้ลง พระร่วงหลังรางปืนไปนะครับก็มีคนเอ่อเข้ามา พูดคุยกันนะครับว่าดูแล้วดีนะครับ แล้วก็เก่าแน่นอน นะครับก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะหลายท่าน ที่ โทรมาพูดมาคุยกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งอันนี้เป็นพระร่วง หลังรางปืนสนิมแดงนะครับ ก็ แปดแปดแปดเซนนะครับเนี่ย นะครับครับ สองเซนครึ่ง นะฮะ เนี่ยครับ สองเซนครึ่ง นะครับแล้วก็สูงแปดเซน อันนี้เป็น แต่องค์นี้สองสององค์นี้จะเป็นฐานสูงนะครับ เอ่ออันนี้อันนี้ฐานสูง อันนั้นมองไม่เห็น นี่นะครับ สองเซนครึ่ง อันนี้เป็นฐานสูงฐานสูงก็จะมี เอ่อเส้น นะครับ ทั้งหมดสามชั้น อันนี้ฐานฐานต่ำ นะครับนี่ฐานสูง ฐานสูงมันก็จะ ยาวกว่า ฐานธรรมดานะครับก็ เดี๋ยวนี่ฮะ อ่าก็จะเป็นแปดเซน แปดเซนกับอีก สามสามมิลนะครับ นะ มันก็จะ โต จะยาวมาอีกหน่อยนึงนะครับ ให้ท่านชมกัน เดี๋ยวดูทีละองค์นะครับ เนี่ย รางปืนก็คือตรงนี้ครับ เนี่ย แต่ละอันก็ไม่เหมือนกันทีนี้ ทีนี้มันมาดูเนื้อนะครับดูเนื้อดูผิวพรรณเนี่ย สีแดงเนี่ยเขาจะไม่ได้แดงไปทั่ว แดงก็มีแดงมีสีส้มสีออกสีม่วงสีลูกว่าสีมังคุด นะครับแล้วก็มี คราบไข นะครับที่ ติดเต็มเลยนี่ นะครับนี้จะหน้า หน้ายักษ์ ก็คาดว่าน่าจะเป็น ของสนิมแดงนี่น่าจะเป็นของ ลพบุรีนะครับ แต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับคราบไขไม่เหมือนกันเลย อยู่ที่ ที่เนื้อเนี่ยครับนะครับ นี่ครับรางปืนทั้งอันนี้ยาว อันอันนั้นมีอยู่แค่นี้นะครับองค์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 แรก ก็ดู รวมกันอ้าวดูองค์นี้องค์นี้จะเห็นจะเห็นชัดจะย่นจะยับเนี่ยครับ นะฮะ ย่นเป็นคลื่น คลื่นน้ำอ่าคล้ายๆคลื่น คลื่นกนกคลื่นน้ำคลื่น เนี่ยครับจะยับย่นจะเห็น นะฮะ อันนี้จะตรงแล้วแล้วเท้า พระบาท ทางซ้ายเนี่ย ทางปลายเนี่ยเขาจะจิกลงอันนี้ก็จะจะแบ นะ เนี่ยจะยับจะย่นนะครับนี่ ด้านหลัง ครับ บางคนก็ถามมาว่าโอ้ ของอาจารย์สุทัศน์ทำไมมีพระเยอะก็ผมเก็บตั้งแต่โน่นนะฮะอายุสิบเจ็ดมา แล้วก็มีของ เป็นมรดกด้วยแล้วก็สะสมจาก คนเฒ่าคนแก่เก็บมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดนะฮะตอนนี้ก็ เกษียณมาหลายปีแล้ว ก็จะเข้าเจ็ดสิบแล้วนะครับก็ มีพระเยอะแล้วก็รวบรวมไว้สะสมไว้ไม่เคยขายเลยนะฮะ แล้วผมก็ไม่ใช่เซียนแต่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เอาของที่ได้มาก็เอาไปเทียบกับของเก่า ที่ ปู่ ตั้งแต่สมัยปู่สมัยตาพ่อนะครับเขาเก็บไว้ผมก็ได้มาผมก็เอามาเทียบเทียบดูกับที่ที่ที่มีอยู่แล้ว นะครับก็มีความมั่นใจของตัวเองสูง ก็เอาไปให้เซียนดู แท้บ้างไม่แท้บ้างอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่เชื่อนะครับ ขนาดผมไปเอาพระพระเกจิ เอามาจากวัดยังบอกว่าไม่แท้เลยเอาแล้วเอามาจากวัดเอามาจากหลวงพ่อ แล้วบอกไม่แท้เอาแล้วผมจะไปหาพระที่ไหนล่ะครับที่มันแท้อีกอะ หลวงพ่อเขา เขาเขา เขาจะเอาของของเลียนแบบมาให้เราเหรอเนี่ยมัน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 เกี่ยวกับอย่างนี้ด้วยผมก็เลยไม่เชื่อฮะพวกเซียนทั้งหลายเนี่ย นะครับ พวกเราจริงๆถามว่า ยังไงลอง แล้วพระของมรดกตกทอดอะตั้งแต่สมัย สี่สิบห้าสิบปีถ้าพ่อตายปู่อยู่ก็เป็นร้อยกว่าปีอะ พระเมื่อร้อยกว่าปีอะมันมันมันมีมันมีของเทียมหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ผมเชื่อมั่นในในเนื้อหาสาระของของของพระนะครับ ทีนี้ ทีนี้เราเอาไปให้เขาดูเขาบอกว่า พระเลียนแบบอ้าว แล้วแล้วผมได้มาจากปู่ย่าตายายตั้งแต่สมัยผมอายุ ประมาณสักสิบกว่าขวบยี่สิบกว่าขวบเอาแล้วตอนนั้นเอาเขาบอกว่าติดแพ้เออ พระเลียนแบบเอาแล้วผมจะไปเอาของแท้ที่ไหนล่ะครับเนี่ยมันอย่างเงี้ยฮะที่ผมไม่เชื่อนะ ที่ผมไม่เชื่อพวกเซียนก็เพราะอย่างนี้แหละ นะครับไม่ทราบว่าเขา เขาเขาเอาตรงไหนมาการันตีว่าของของแท้เป็นยังไงของเลียนแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ ผม ผมก็เลยมีความเชื่อมั่นของตัวเองแล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์เข้าช่วยนะครับในการล้างแต่พระมีหลายองค์ทำไมถึงบางคนบอกโอ้โหอาจารย์อาจารย์ล้างแบบนี้พระเสียหมดอ่ะผมมีหลายองค์ผมอยากจะดูเนื้อจริงไง เมื่อเมื่อเมื่อผมอยากจะดูเนื้อจริงผมก็เสียไปสักองค์สององค์ก็ไม่ก็คงไม่มีปัญหาแล้วเราก็ไม่ได้คิดขายไงนะครับ ตอนนั้นนะนะและตอนนี้ ก็อายุมากแล้วแล้วก็สะสมไว้เยอะก็จะได้ให้กับผู้ที่อยากจะได้อยากจะ อยากจะจะบูชาเช่าไป นะครับบูชาไปเช่าไปใช้ก็ขอเรียนเชิญโทรมาครับคลิป ทุกคลิปวิดีโอก็จะมี หมายเลขโทรศัพท์มี ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ อ่ะครับก็ ให้ชมกันพระนะครับพระร่วง สนิมแดง นะฮะ